สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึก จากไฟล์เสียงธรรมบรรยายนะครับ เนื้อหาก็ครอบคลุมหลายเรื่องเลย ทั้งการปฏิบัติธรรม ประสบการณ์ทางจิตอย่างเรื่องนิมิต สมาธิฌาน แล้วก็มีข้อควรระวังต่างๆด้วย เหมือนเป็นการตามรอยผู้ปฏิบัติธรรมเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก เพราะมีทั้งเรื่องที่เอ่อดูน่าทึ่ง แล้วก็เรื่องที่เป็นเหมือนกับดักด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ผมฟังแล้วมีสะดุดเหมือนกันแบบเรื่องผู้ปฏิบัติที่ติดนิมิตนะครับ ที่ว่าคิดว่าคุยกับพรหมได้อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
หรือที่เห็นภาพนิมิตจนเอ่อถึงกับไปรื้อฝ้าเพดานกุฏิหาปืน โหอันนี้ก็
ค่ะ จริงๆ เรื่องพวกนี้ก็สะท้อนอะไรหลายอย่างนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดูว่า จากเรื่องราวพวกนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลนี้เขาให้บทเรียนอะไรเราบ้างเกี่ยวกับการฝึกจิตการปฏิบัติให้ถูกทางนะครับ
อืม การทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับกลไกของจิตเราโดยตรงเลย ทั้งพลัง ทั้งโทษ ถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ย ก็อาจจะหลงทางได้ง่าย ๆนะคะ คือจุดมุ่งหมายก็คือหาทางปฏิบัติที่มันมั่นคง ไม่วอกแวกไปกับสิ่งที่เจอระหว่างทาง
ครับ งั้นจุดแรกเลยที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องนิมิตนี่แหละครับ ที่หลวงตาท่านบอกว่า เห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริง
ค่ะ
ท่านก็เตือนนะว่า เห็นอะไรก็แค่รู้ อย่าไปยึด แต่คือในทางปฏิบัตินี่สิครับ ถ้าเจอภาพชัดมากๆ อย่างที่ท่านเล่า เห็นคนตัดไม้ไกลๆ หรือเรื่องปืนเนี่ย มันจะห้ามใจยังไงครับ ไม่ให้เชื่อไม่ให้ตามหา
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือนิมิตเนี่ยมันก็คล้ายกับความฝันนะคะ แต่เป็นฝันที่ชัดมาก แต่ยังไงมันก็ยังมีความเคลือบแคลงอยู่บ้าง มันต่างจากการรู้แจ้ง อันนั้นจะเหมือนเราลืมตาเห็นเลย ชัดเจน ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องตีความ
อ๋อ ครับ
ในธรรมบรรยายก็จะชี้ว่าการฝึกสติรู้ทันนี่แหละค่ะ คือหัวใจเลย คือรู้ว่ากำลังเห็น แต่ไม่กระโจนเข้าไปเชื่อทันที ต้องเตือนตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ปรากฏทางจิตนะ อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แล้วที่สำคัญ พลังจิตที่มาจากสมาธิสูงๆเนี่ย ถ้าใช้ไม่ถูกทางนะคะ อาจจะกลายเป็นการเพ่งหรือบังคับให้เห็นไป
อ่ะฮะ
ซึ่งมันไม่ใช่การรู้ตามธรรมชาติ แล้วก็เป็นการสร้างมโนกรรมเพิ่มไปอีกค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือต้องมีสติตามรู้ความคิดปรุงแต่งที่มันจะตามมาหลังเห็นนิมิต อืม ทีนี้พอพูดถึงพลังจิต มันก็โยงไปอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก ที่ท่านเปรียบเทียบพระอรหันต์นะครับ
ค่ะ เรื่องประเภทพระอรหันต์
ใช่ครับ สุขวิปัสสโก เหมือนซัมซุงฮีโร่ เน้นผลหลุดพ้น ฟังก์ชันน้อยๆหน่อย
ค่ะค่ะ <laughs>
กับอีกแบบคือเจโตวิมุตติ เหมือน iPhone มีฤทธิ์เดช มีฟังก์ชันพิเศษ แต่สุดท้ายก็ถึงอรหัตผลเหมือนกัน การเปรียบเทียบแบบนี้ เออ มันเห็นภาพชัดดีนะครับ แต่ก็แอบสงสัยนิดนึงว่า แล้วสุขวิปัสสโกนี่คือ แทบไม่มีสมาธิเลยหรือเปล่าครับ แบบแห้งๆ แล้งๆ ไปเลย
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึง คือการเปรียบเทียบเนี่ยเป็นแค่อุบายให้เข้าใจง่ายๆเฉยๆ แต่หลักการจริงๆ คือพระอรหันต์ทุกประเภท ท่านต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์เหมือนกันหมดค่ะ
อ๋อครับ
สุขวิปัสสโกเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านแห้งแล้งหรือขาดสมาธินะคะ เพียงแต่ท่านอาจจะไม่ได้เน้นฝึกฝน หรือไม่ได้แสดงอภิญญา
พวกฤทธิเดชอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ความสามารถพิเศษที่เกิดจากฌานสมาบัติลึกๆนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงออกมาชัดเจนเท่ากลุ่มเจโตวิมุตติ แต่สมาธิหรือสมถะเนี่ยเป็นฐานที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับปัญญาหรือวิปัสสนา
ครับ
ถ้าไม่มีฐานสมาธิที่มั่นคงพอเนี่ย การพิจารณาธรรมมันก็จะเป็นแค่ความคิดฟุ้งซ่านไป หรือเป็นแค่สัญญา ความจำได้หมายรู้แค่นั้นเอง ไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ว่าสมาธิเป็นฐานสำคัญจริง ๆสำหรับทุกคน ซึ่งก็นำไปสู่อีกประเด็นที่หลวงตาท่านเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยคือ ความสับสน
ค่ะ เรื่องครูบาอาจารย์
ใช่ครับ จากการฟังครูบาอาจารย์หลายท่านที่สอนต่างกันไปตามจริต แล้วก็เรื่องการยึดติดในความรู้เดิมๆ โดยเฉพาะเออคนที่การศึกษาสูงๆ หรือพวกนักคิดทั้งหลาย ตรงนี้นี่เป็นกับดักที่หลายคนน่าจะเจอกันเยอะนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นสำคัญมาก แล้วคำสอนของหลวงปู่ดูลที่ท่านยกมานี่ก็เป็นหัวใจเลยนะคะ ที่ว่าอย่าหลงไหลในครูบาอาจารย์ แต่จะพ้นทุกข์ย่อมอาศัยครูบาอาจารย์
อืม คือต้องอาศัยท่านชี้ทางให้ แต่สุดท้ายเราต้องรู้จักวางค่ะ วางแม้กระทั่งคำสอนหรือความเข้าใจที่เรายึดถือ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของเราเอง
เหมือนเทน้ำเก่าออกจากแก้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ก่อนจะรับน้ำใหม่ การยึดมั่นในความรู้หรือแม้แต่ในตัวครูบาอาจารย์ มันก็กลายเป็นทิฏฐิมาขวางกั้นทำได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องหาจริตของตัวเองให้เจอด้วย ไม่ใช่พยายามไปเลียนแบบคนอื่นเขานะคะ
ครับ ไอการวางความรู้เดิมนี้พูดง่ายแต่ทำยากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่แบบเราเรียนมานานเชื่อมานาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วจากความสับสนวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายหลวงตาท่านก็เหมือนกลับมาสู่จุดเริ่มต้น คือเน้นอานาปานสติเป็นหลักเลย คือการดูลมหายใจ ทำไมทางนี้ถึงเป็นคำตอบสุดท้ายล่ะครับ
อืม เพราะว่าอานาปานสติเนี่ยเป็นกรรมฐานกลาง ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนไว้เองเลยนะคะ แล้วก็เป็นทางที่พระอรหันต์ทุกๆ องค์ต้องผ่าน
อ๋อครับ
เป็นพื้นฐานที่มั่นคงที่สุด แล้วก็ไม่ขัดแย้งกับแนวทางไหนด้วย ที่สำคัญคืออานาปานสติเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่สมบูรณ์ในตัวเองเลยค่ะ คือฝึกได้ทั้งสมถะคือความสงบ แล้วก็วิปัสสนาคือความเห็นแจ้งไปพร้อม ๆ กันเลย
ไปพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
ขณะที่เราดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย เราก็สามารถเห็นเวทนาความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ เห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปได้ด้วย มันก็คือการฝึกสติปัฏฐานสี่ไปในตัวนั้นแหละค่ะ และการที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจแม้แค่ช่วงสั้นๆ แต่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เนี่ย ในทางธรรมท่านถือว่าจิตนั้นเข้าใกล้หรือไม่ห่างจากฌานแล้วนะครับ
โห ไม่ต้องเข้าฌานลึกๆหรอครับ
ค่ะ เรียกว่าลักขณูปนิชญาณ คือการเพ่งลักษณะอารมณ์กรรมฐานอย่างต่อเนื่อง แค่รู้ลมต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เนี่ย ก็เป็นการบ่มเพาะทั้งกำลังสมาธิและปัญญาไปในตัวแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การเดินทางที่ธรรมบรรยายนี้ชี้ทางก็คือ หนึ่ง. รู้ทันปรากฏการณ์ทางจิต อย่างนิมิตโดยไม่หลงยึดติด
ค่ะ
สอง. เข้าใจว่าแม้จะมีแนวทางหลากหลาย อย่างประเภทพระอรหันต์แต่ทั้งหมดก็ต้องอาศัยฐานสมาธิและปัญญา
ถูกต้องค่ะช้าม ต้องกล้าที่จะวางความรู้เดิม ความยึดมั่นเดิมๆ แม้แต่ในตัวครูบาอาจารย์ เพื่อกลับมาสู่ฐานที่มั่นคงที่สุด ก็คือการอยู่กับลมหายใจ หรืออานาปานสติ ซึ่งอันเนี้ยแหละจะนำไปสู่การเห็นความจริงด้วยตัวเองในที่สุด
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แล้วจากทั้งหมดนี้อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่า ในเมื่อแก่นของการปฏิบัติที่ท่านเน้นย้ำคือการวาง ทั้งความเห็น ความรู้ หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ เพื่อให้เราเข้าถึงความจริงแท้ๆเนี่ย แล้วความเข้าใจที่เราได้จากการฟังธรรมะบรรยายวันนี้ หรือจากการศึกษาธรรมะต่างๆ มันมีความเสี่ยงไหมคะที่จะกลายมาเป็นความเห็น หรือทิฏฐิชุดใหม่
อืม
ที่มันกลับมาเป็นเครื่องกีดขวางการเข้าถึงประสบการณ์ตรงหรือความสงบที่แท้จริง โดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ